สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน บริษัท บางจากปิโตรเลียม จำกัด มหาชน
แล้วก็ถ้าข้ามไปอีกนะถ้าถ้าไปประเทศลาวเนี่ยพอเราไปอ่านประวัติศาสตร์ประเทศลาวก็มีเจ้าอนุวงศ์ขึ้นเหนือเจ้าอนุวงศ์ไปสองรัชกาลแล้วก็ นะเรารู้จักแต่ฟูนันอาณาจักรฟูนันเพราะว่าฝรั่งเขียนไว้ นะ เราเราไม่ได้เขียนของเราเลยเองเลยนะครับตรงนี้ เราเรารู้ว่า เปอร์เซียเข้ามา แล้วเอาผ้าขาวม้ามานะตั้งแต่ปีพศหนึ่งพันถึงหนึ่งพันห้าร้อย นะและปีพศหนึ่งพันห้าร้อยเนี่ยนะฮะเราไม่มีสุโขทัยเลยอ่ะ จะไม่มีสุโขทัย นะพม่ารับสรงจากเปอร์เซียมาแล้ว เอามาทำยุทธหัตถีกับพระนเรศวรพระนเรศวรใส่ใส่สนับเพลานะครับ ทหารพระนเรศวรแล้วใส่สนับเพลามาจากอะไรก็ไม่รู้ อ๋อเราจ้างฝรั่งรบ เราจ้างฝรั่งรบแล้วนะสมัยนั้น ก็เจ้าพระยาวิชาเยน นะเราจะเราเราคุยเรื่องอเจ้าแต่ว่าเรา เราไม่ได้บอกเลยว่า พรรคก้าวไกลเขาไม่อยากเกณฑ์ทหารเพราะว่าเอาเอามาจากสมัยพระนารายณ์เพราะพระนารายณ์จ้างฝรั่งรบ นะและประเทศที่จ้างฝรั่งรบจ้างจ้างชาติอื่นรบเนี่ยนะ จะก่อปัญหาอะไรบ้างเราก็ไม่รู้ว่ามันก่อปัญหาอะไรบ้างแต่ของเราไม่มีการ ไม่มีการบันทึก
อืม
ไว้
ครับ
ผ้าขาวม้าไปอยู่ในภาคใต้เนี่ยไม่มีอิทธิพลมากในภาคใต้เราเรียกว่าผ้าชุบก็คือใช้ในการนุ่งนุ่งอยู่บ้าน นะถ้าจะไปอำเภอไปตลาดไปอะไรเนี่ยต้องนุ่งกางเกงขาสั้นนะคนภาคใต้
ครับ
ไม่ได้นุ่งสโรงแบบแบบพม่านะ
อืม
นะถ้าเป็นมุสลิมเขาจึงจะนุ่งเพราะว่า เพราะว่า สโรงหรือผ้าขาวม้าเนี่ยมากับมุสลิมเพราะนั้นก็ก็เป็นเครื่องแบบของมุสลิมไป สิ่งเหล่านี้เราไม่รู้จักเราไม่รู้จักตัวเองด้วยซ้ำไปเพราะว่าไม่มี ไม่มีหนังสือ
ครับ
ของเรา นะไม่มีหนังสือไม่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 บอกว่า พริกเนี่ยที่มันเข้ามาครั้งแรกในประเทศไทยนี่เข้ามาที่มะริดเข้ามาที่ บ้านบางกลอยเพชรบุรี
ครับ
แล้วเราก็มาไล่ กะเหรี่ยง ที่บ้านบางกลอย บอกว่ากะเหรี่ยงนี้ ไปรุก ที่เป็นชนกลุ่มน้อย
ใจแผ่นดิน
เราก็ไปฆ่าบิลลี่เสีย
อา
ในขณะที่เขามาก่อนเราอีกนะก็ยังรักษาพริกว่าได้ก็คือพริกกะเหรี่ยง เราไม่รู้ว่าตลาดบางกลอยนั้นเป็นตลาดโบราณ น่าจะหลังปี สองพัน หนึ่งพันห้าร้อย อย่างเงี้ยนะฮะ เพราะเราไม่มี หนังสือในการบันทึก
อืม
อันนี้ก็เป็นก็เป็นปัญหาของเรามาโดยตลอดนะครับ
ครับ
ประเทศอื่นๆนอกจากมีหนังสือแล้วก็มีสถาบันหนังสือ เราเดินเข้ามาที่อาคารนี้วิทยาพัฒน์หรืออะไรนะ วิทยากิจ
วิทยาเขต ครับ
เราเห็น British Council
ครับ
เขาอยู่อังกฤษนู่น เป็นสถาบันที่ทำเรื่องเกี่ยวกับหนังสือเกี่ยววัฒนธรรมนะ เป็นแผนยุทธศาสตร์ของเขาว่าถ้าไม่มีหนังสือไม่มีวัฒนธรรมก็ไม่มีประเทศนะครับแต่ของเราเนี่ยเราเรา
อืม
เราไม่เห็นความสำคัญของหนังสือ เพราะฉะนั้นหนังสือในบ้านเราคนอ่านน้อย อ่านน้อยก็พิมพ์น้อย
อา
ถ้าเราพิมพ์ นะให้ได้สักหมื่นเล่มเนี่ย นักเขียนก็จะได้ประมาณหนึ่งล้านบาท ก็อยู่ได้นะครับ
ครับ
นะก็อยู่ได้เอาผมผมเอามาจากไหนก็
คือ วและ และไอ้ อา ๆ
ตอนที่ผมเป็นนายกสมาคมนักเขียนเนี่ยผมพิมพ์หนังสือเพื่ออ่านประกอบ ใน หนังสืออ่านนอกเวลาของโรงเรียน โรงเรียนมัธยมเนี่ยนะ ผมพิมพ์ไป หนึ่งหมื่นสองพัน เล่ม ผมได้เงินให้กับนักเขียน ต่างๆที่เป็นศิลปินแห่งชาติเนี่ยนะฮะเล่มนั้นก็คือเสาหินในกาลเวลาเนี่ยนะได้เงินให้กับ ศิลปินแห่งชาตินะเรื่องละ ห้าพัน บาททั้งหมดสิบเรื่องนะแล้วก็ได้เงินจากการขายหนังสือเนี่ยนะปีนั้นเกือบสองล้านบาท
ครับ ลิขสิทธิ์
ที่ที่เข้ามาที่สมาคมเป็นเป็นเงินสวัสดิการนักเขียน
อาๆ ๆครับ ๆ
นี่จะเห็นว่าการที่การที่เราพิมพ์จำนวนน้อย นะ แล้วทำให้ นักเขียนก็ อยู่ไม่ได้
ครับ
นะ ราคาหนังสือจะแพง
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยเราพิมพ์หนังสืออยู่ ห้าพัน เล่ม ขายแป๊บเดียวหมด
ครับ
นะเดี๋ยวนี้พิมพ์พันเล่ม ขายสามปียังไม่หมดเลย เมื่อขายสามปีไม่หมดทำยังไงฮะพองานสัปดาห์หนังสือเราก็มา เหลือเล่มละสิบบาท
ครับ
สิบบาทก็ยังไม่มีคนซื้อเลยครับเพราะว่า
ค่ากระดาษได้ยัง สิบ บาท
ไม่ฮะก็คือเอาเงินกลับ
อือ อืม
แค่นั้นเองไอ้นี่มันคือคือวิกฤตของเรา
ครับๆ อืม
นะไม่ใช่วิเอ่อ ไม่ต้องบอกว่ามันวิกฤตทางปัญญาไหม นะ มันวิกฤตในเรื่องของระบบระบบเศรษฐกิจระบบอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ครับ ๆ
นะ ผมนึกถึงว่าสมัยก่อนทำไมเรามีหนังสืออ่านเยอะกว่านี้
อืม
นะ คิดไปสมัยเด็กเนี่ยว่าทำไม ที่บ้านผมที่อยู่จังหวัดพัทลุงอยู่ปากใต้เนี่ยนะมีคนหาบบทกวีบทกลอนเนี่ยนะ จากโรงพิมพ์วัดเกาะที่พิมพ์ที่อำเภอชะอวดนครศรีธรรมราชเนี่ยนะเป็นสาขาวัดเกาะจากกรุงเทพไปเนี่ยนะแล้วหาบขาย นะไปถึงหัวคันนาที่เขากำลังเกี่ยวข้าวอยู่ก็อ่านกลอนให้ฟังว่าชอบไหม ถ้าไม่ชอบก็เอาเอาเรื่องใหม่ ชอบไหมเรื่องนี้เอาสังสินใจไหมอ่าเอา สังทองไหมอะไรไหม หรือจะเอาเรื่องเงาะป่าซึ่งเป็นคน ที่อยู่แถวบ้านเนี่ยช้าหน่อยแม่กลางกลอยเอยเอาไหมอย่างนี้นะเอาเห็นตัวเงาะอยู่ นะไกลๆอยู่ที่ภูเขาจะอันนั้นไหมนี่สมัยก่อนทำไมมันมีอ๋อ
อืม
มันมีโรงพิมพ์แล้วก็ ปลายสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยมีเรือเมล์ วิ่งตั้งแต่ กรุงเทพ ไปหยุดตามหัวเมืองต่างๆที่เป็นแถบทะเลแล้วก็ไปหยุดที่กาลันตัน
ครับ อืม
ก็เรียกว่าเรือเมล์ก็เรือไปรษณีย์เพื่อจะขนส่งไปรษณีย์สิ่งที่ไปด้วยก็คือหนังสือกับหนังสือพิมพ์
ครับ
มีรถไฟ มีรถไฟรถไฟก็เอาหนังสือพิมพ์ไป นะพัทลุงก็ไปลงที่บ้านคุณเจก่อนที่ปากคลองแล้วก็ไปพัทลุงเพราะฉะนั้นเราจะไปรับหนังสือที่ปากคลอง นะหนังสือพิมพ์ที่ปากคลองหนังสือเรียนก็เหมือนกันต้องส่งไปที่ปากคลองไป เวลาที่เป็นหนังสือเรียนเพราะนั้นเป็นเป็นแหล่งเป็นแหล่งของของหนังสือ ทำให้คนในอดีตนั้น รู้เรื่องการบ้านการเมืองรู้เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะ เกิดนักปราชญ์เช่นว่าเกิด เปลื้องนนครอย่างเงี้ย อาจารย์เปลื้องเนี่ยนะอยู่ปากคลองอย่างเงี้ยนะได้อ่านหนังสือแล้วกลายเป็นนักปราชญ์ของของประเทศ กลายเป็นนายตำราณเมืองใต้มาทำหนังสือมาอยู่หอวชิรญาติอย่างเงี้ยนะ
ครับ
เป็นชาวบ้านเป็นชาวบ้านที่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 อยู่ชนบทเลยนะครับแต่ว่าสมัยก่อนมีหนังสือ ให้อ่านมีหนังสือให้อ่านก็เป็นผลพวงมาจากตั้งแต่การปฏิรูปการปกครองในสมัยรัชกาล รัชกาลที่ห้านะอย่างน้อยก็มีรถไฟแล้วก็มีเรือเมล์ส่วนลิเกกับตำรวจนั้นอยู่แถวภาคกลางนะครับภาคใต้ไม่มี
ครับ อืม มาพ่วงเฉยเลย คุณเจนมายังไงเนี่ยนะครับ
อันนี้ก็คือปัญหาปัญหาปัญหาในในบ้านเราว่ามันวิกฤตแล้วนะครับในในยุคสมัยของพวกเรา
ครับครับ ครับ ทีนี้ไอ้ภาวะงูกินหางทางด้านของ business model ที่อ่ะคนไม่อ่านหนังสือ หนังสือก็เลยไม่เขียน ไม่เขียนก็เลยไม่อ่าน ไม่อ่านเพราะไม่มีหนังสือ มันตรงเนี้ยในฐานะอีกหมวกหนึ่งนอกจากจะเป็นเจ้าของกิจการ นอกจากจะเป็นที่ปรึกษาสมาคมนักเขียนประเทศไทยเนี่ย คุณเจนยังเป็นอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านหนังสือในอนุกรรมการยุทธศาสตร์ ซอฟต์พาวเวอร์ แห่งชาติด้วย ตอนนี้เขากำลังจะแก้ปัญหานี้ยังไงครับ
ตอนนี้คน คือ คือระบบหนังสือเนี่ยนะ มันเริ่มจะหายไปจากประเทศแล้ว เมื่อก่อนอาจจะมีกศน
ครับ
ซึ่งทำเรื่องการอ่านออกเขียนได้คือเรามีปัญหาเรื่องการอ่านออกเขียนได้ นะเราก็ทำกศน
ฮะ
กศนเนี่ยทำตามเชเกวารา ที่ที่ปฏิวัติคิวบาเลยนะคือเชเกวาราเนี่ยพอปฏิวัติคิวบาได้ก็ตั้งโรงไฟฟ้า ตั้งโรงไฟฟ้า เขาถามว่าโรงไฟฟ้าทำอะไรเชเกวาราบอกว่ากลางคืนเนี่ยคนงานที่ตัดอ้อยอยู่เนี่ยต้องมาเรียนหนังสือเพราะว่าอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เราก็เอามาทำกศน
ครับ อืม
นะ แล้วในกศนนั้นก็ซื้อหนังสือพิมพ์ด้วย
ครับ
นะมีที่อ่านหนังสือพิมพ์ประจำหมู่บ้าน ก็ก็มีระบบนี้แต่ตอนนี้เราพัฒนาคนอ่านหนังสือออกนอกจากอ่านหนังสือออกแล้วยังเถียงกัน ชิบหายไปป่วงเลยนะ
อ่า
<laughs> นะแต่ว่าระบบหนังสือมันมันหายไป
ครับ
ระบบหนังสือมันหายไป ห้องสมุดไม่ได้ทำหน้าที่ อะไรในในสังคมแล้วเราพยายามทำห้องสมุดเมืองแต่ในที่สุดมันก็กลายเป็นตึกอย่างเดียวตอนนี้
เขาอ่านออนไลน์กันไง
นะ นะ
อืมแก้แล้วแล้วแล้วแก้ไงฮะซอฟต์พาวเวอร์ตรงนี้อนุกรรมการนี้จะแก้ไง
<laughs> ก็หาด้วยฮะ นะ นะเพราะนั้น ทำยังไงที่ที่จะทำให้คนเข้าเข้าถึงหนังสือด้วย นะ เข้าถึงหนังสืออย่างน้อยต้องไอห้องสมุดเนี่ยนะหรือว่าแหล่งแหล่งเรียนรู้จะจะต้องกลับมาด้วยราคาที่มันถูก
ครับ
นะให้คนสามารถที่จะเข้าไปได้ตอนนี้ออนไลน์ก็ราคาไม่ได้ถูกนะครับหลังจากที่เราพยายามที่จะทำให้บริษัทมือถือ บริษัทที่ทำอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะเข้ามาถล่ม ไอ โอ ที แล้วก็คนที่เขียนกฎหมายเนี่ยก็จำคุกไปห้าปีนะอย่าลืมนะครับตอนนี้ ถึงเราจะอ่านออนไลน์เนี่ยแต่เราอ่านด้วยราคาแพงนะเราไม่ได้ถึงความรู้นะเราถึงข่าวสารเราถึงการบันเทิง เราไม่ได้เราไม่ได้ถึงตัวหนังสือและสิ่งที่แพงในปัจจุบันเนี่ยนะที่ที่รัฐบาลพยายามที่ลดเนี่ย ก็คือโทรศัพท์ เพราะอินเทอร์เน็ตมันแพงนะครับเอาผมเนี่ย ในบ้านเนี่ยมีสี่คน คนละพัน ก็สี่พันค่าไฟที่เราไปรณรงค์กันอยู่เนี่ยนะตอนนี้ก็ แค่แปดร้อย หกร้อยใช้แอร์ด้วยนะแต่โทรศัพท์ สี่พัน ต่อครอบครัว
ครับ
ถ้าเราจะเข้าถึงเราก็คือเข้าถึงความบันเทิงเข้าถึงน้องพร เข้าถึงอะไรต่อมีอะไรเนี่ยถามว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นการเข้าถึง หนังสือไหมเราอาจจะอ่านจากเว็บของน้องเขาแต่ว่ามีจำนวนคนเท่าไหร่ที่
อืม
ที่เข้าไปถึงตรงนั้น
โอเค
คือนอกจากจะจ่ายเงินเป็นค่าหนังสือแล้วเนี่ยสิ่งที่เรามองไม่เห็นก็คือเราจ่ายอีก หนึ่งพัน บาทเพื่อจะใช้อินเทอร์เน็ตแล้วไม่ใช้ก็ไม่ได้เพราะว่า โอนตัง ก็ต้องใช้โทรศัพท์
ครับ
ตอนนี้เหลืออย่างเดียวก็คือถ้ามันใส่เครื่องซักผ้าเข้าไปได้เนี่ยนะมันก็จะใส่เข้าไปแล้ว
อุ่นอาหารอีกอย่าง
อ่า <laughs> นะอันนี้ก็คือ
อ่าอ่าอ่า
เอ่อสิ่งที่เราจะต้อง ให้สถาบันหนังสือเข้ามา เข้ามาบริหารจัดการเรื่องเรื่องการเข้าถึงความรู้การเข้าถึงหนังสือ
ครับ
เอ่อพสสสเนี่ยเราพบวิกฤตเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นนะคะ แล้วมันมีงานวิจัยที่น่าสนใจว่า ถ้าเราทำให้เด็กในช่วงปฐม
วันนี้วันพระมาช่วยไอเลือกชุดไปทำบุญที่วัดกันหน่อยดีกว่าค่ะ ถ้าใส่ชุดนี้จะเป็นยังไงนะ
พ่อ พ่อทำอะไรอ่ะ แม่ นี่ไม่ใช่พ่อหนู
บุญอาจจะกลายเป็นบาป
นี่ไม่ใช่พ่อหนูแม่
ถ้าสร้างกิเลสให้เกิดขึ้นภายในวัด ไม่สั้นไม่รัด เข้าวัดได้บุญค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน บริษัทบางจากปิโตรเลียม จำกัด มหาชน
โอเค คุณสุใจอยากจะเสริมตรงนี้นิดนึงไหมฮะ เรื่องของสถาบันหนังสือแห่งชาติ รวมถึงว่าคำถามที่ว่าทำไมหนังสือมันแพงแพง เข้าถึงยาก
จริงๆก็ฝากความหวังไว้ที่เขาอะค่ะ แล้วก็พยายามกระทุ้งคณะกรรมการหลายๆท่านตั้งแต่ท่านประธานเนาะขออนุญาตเอ่ยนามพี่จรัญของเรานะคะ จรัญหอมเทียมทองอะนะคะ ซึ่งก็มามีกิจกรรมกับทางศูนย์หนังสือจุฬาบ่อยๆ อย่างนี้ค่ะ เอ่อพอสสสเนี่ยเราพบวิกฤตเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นนะคะ แล้วมันมีงานวิจัยที่น่าสนใจว่า ถ้าเราทำให้เด็กในช่วงปฐมวัย คือตั้งแต่แม่ตั้งครรภ์จนถึงหกขวบแรกของชีวิตนะคะโดยเฉพาะก่อนสามขวบเนี่ยรักหนังสือเนี่ย เขาจะรักการอ่านไปตลอดชีวิต
ครับ
นั้นเราก็เลยมาปูฐานตรงนี้ อันนี้ก็ฝากทางสถาบันหนังสือนะคะว่าต้องวางฐานให้มันแข็งแรงตั้งแต่ปฐมวัย นี่ทำไมต้องทำเรื่องการอ่านในปฐมวัยเนี่ย มันไม่ใช่ทำให้เด็กเนี่ย รู้หนังสือ อ่านแบบแตกฉาน คิดวิเคราะห์สังเคราะห์ได้นะคะ ไปไกลมากกว่านั้นเนี่ยตัว โอ อี ซี ดี ที่จัดสอบคะแนนพิซซ่า ให้เราตื่นตกใจทุกสองปีเนี่ยนะคะ เขาค้นพบว่า เด็กที่มีพ่อแม่อ่านหนังสือให้ฟังตั้งแต่เล็กๆนะคะ เขาเก็บข้อมูลมากกว่า สองแสนห้าหมื่น คนใน สามสิบสอง ประเทศ พบเลยค่ะว่าเด็กกลุ่มนี้เนี่ยพ่อแม่อ่านหนังสือแล้วมีความสุข มีความสุขในบ้านนะคะ สอง ต้องไม่ใช่หนังสือเรียน ต้องเป็นงานวรรณกรรม วรรณศิลป์ แล้วมันทำให้เด็กเนี่ยบ่มเพาะเรื่องของสุนทรียะ เรื่องจิตที่เมตตา เรื่องความเกื้อกูลน่ะ ถ้าเราไปดูในนิทานทุกเล่มนะคะ มันบ่มเพาะเรื่องนี้อย่างเนียนสนิทเลย ไม่ด่าไม่ว่ากล่าวไม่สั่งสอนนะคะ แต่เด็กคิดเองจับต้องได้ จัดการความรู้เองได้ อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก ทำไมเรามาทำเรื่องนี้ให้มันเด็ดขาดนะคะ ส่วนที่สองเนี่ยคือหนังสือที่เติบโตตามวัย เมื่อกี้ยังดีใจว่ายังได้อ่านการ์ตูน สมัยพี่เจนี่อ่านการ์ตูนครูตีนะคะ ริบด้วยอะไรเงี้ยนะคะ เก็บไว้เลยอะไรแบบนี้นะคะ
ครับ
การ์ตูนเนี่ยมันเป็นช่วงที่กลุ่มเนี้ยค่ะควรจะได้อ่าน เห็นท่านอาจารย์หลายท่านมาด้วยนะคะ อยากให้เปิดโอกาสให้เด็กได้อ่านการ์ตูน เพราะ มันเป็นช่วงเวลาเดียว คือวิกฤตของมนุษย์เนี่ยมันจะมีสองช่วงนะคะ ช่วงแรกปฐมวัยเนาะ ถ้าเราไม่ใส่อะไรไปเนี่ย เราปิดตาลูกแมวข้างเดียวสองอาทิตย์ตายังบอดสนิทเลย
ครับ
เด็กก็จะบอดสนิทเรื่องคุณธรรมจริยธรรมตั้งแต่ตอนนั้น
มันจะมืดๆหน่อย
พอเก้าถึงสิบสองเนี่ย มันจะจัดการเบ็ดเสร็จเด็ดขาดด้วย ใยสมองเส้นไหน ซินนอบซินแนบชุดไหนเนี่ยนะคะ ที่ไม่ได้ใช้เนี่ย มันจะตัดและหายไปตลอดกาล เหมือนพอเด็กศูนย์ถึงหกเนี่ยนะคะ ยังไม่มีความสุขกับการอ่านเลย มาโรงเรียนก็ยังไม่รู้เรื่อง เรียนไม่ทันเพื่อน เรื่องการอ่าน เรื่องคำคลังคำศัพท์ภาษาเนี่ย มันก้าวกันไม่ทันค่ะ
อืม
ต้องสั่งสมมาตั้งแต่เล็กๆ อ่านเยอะ เด็กก็ได้มาก สะสมมากนะ จะไม่เป็นปัญหาในเรื่องการเรียน แต่เด็กเก้าถึงสิบสองเนี่ยนะคะ ถ้าเมื่อไหร่เขายังอ่านไม่ได้ ไม่มีความสุขกับการเรียนรู้ โอกาสที่จะออกนอกห้องเรียน และเปิดประตูสู่คุกนี่ง่ายมาก
อืมอืม
เราก็เห็นเด็กจัดการยืดหยุ่นความคิดไม่ได้ มิติความรุนแรงทั้งหมดเนี่ยรากเหง้าของมันจริงๆ มาจากเรื่องนี้ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ชัดเลยอ่ะขออนุญาตมาที่น้องออมนะฮะน้องออมเนี่ยจะเป็นการเขียนนิยายแต่ไม่นิยายธรรมดาเป็นผลงานเป็นนิยายแฟนตาซีมันต่างยังไงฮะแฟนตาซีกับนิยายธรรมดา
ก็เรามานิยามมันก่อนว่าแฟนตาซีคืออะไรใช่ไหมคะความเป็นแฟนตาซีเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับว่าจะต้องเป็นโลกที่เราสร้างขึ้นมาใหม่แต่อาจจะเป็นว่ามีความพิเศษหรือความวิเศษที่ซ่อนอยู่ในโลกความเป็นจริงอย่างเช่นตอนอย่างที่เราคุยกันนะคะอาจจะมีภูตหนังสือลอยอยู่แต่เรามองไม่เห็นอาจจะมาทำหน้าที่ดูแลสวนหนังสือจุฬาตอนกลางคืนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นแฟนตาซีมันเหมือนเป็นการเสริมความวิเศษเสริมความพิเศษเข้าไปในโลกที่เรารู้จัก
อืม โอเค อืม ครับ โอเคเข้าใจนะฮะเมื่อกี้นี้เอ่อพระคุณเจ้าบอกว่าอ่านเนี่ยอ่านไปเถอะอ่านอะไรก่อนสร้างนิสัยการอ่านก่อนคำถามคือคนที่มาอ่านนิยายแฟนตาซีโดยเฉพาะอ่ะอย่างยกเคสของน้องออมเนี่ยนิยายแฟนตาซีที่น้องออมเขียนเนี่ยสามารถช่วยทำให้ปัญหาในสังคมที่มีณตอนนี้เนี่ยมันมันมันคลี่คลายหรือแก้ปัญหาได้อย่างไรเราสามารถมอบความรักให้กันผ่านนิยายแฟนตาซียังไง
ค่ะ ก่อนอื่นนิยายแฟนตาซีอะค่ะบางทีเนี่ยมันเป็นโลกที่คนเขียนเขาอยากจะแทรกบางอย่างลงไปในนั้น
โอเค
เป็นการสะท้อนโลกความเป็นจริงที่บางทีคนเขียนอาจจะไม่สามารถพูดขึ้นมาได้ตรงๆในเอ่อโลกในนิยายที่เป็นเกี่ยวกับโลกแห่งความเป็นจริงนะคะเหมือนสะท้อนเอาปัญหาอาจจะเป็นอาจจะเป็นปัญหาครอบครัวปัญหาทางด้านวัฒนธรรมด้านเชื้อชาติศาสนาหรือปัญหาเรื่องการเมือง
อืม โอเค
เอาไปใส่ในนิยายแฟนตาซีเพื่อให้เป็นการสะท้อนถึงโลกความเป็นจริงที่เกิดขึ้น
อืม
แม้ว่าเขาอาจจะไม่สามารถพูดออกมาได้ตรงๆ
โอเค
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่านิยายแฟนตาซีมันก็เหมือนเป็นการเป็นการได้อ่านเรื่องราวที่สะท้อนความเป็นจริงบางอย่างในโลกความเป็นจริงได้เหมือนกับเรียนรู้เหมือนกับเราได้ส่วนหนึ่งอาจจะได้เอาตัวเองออกห่างจากแฟกต์ความข้อข้อเท็จจริงบางอย่างเราอ่านเรื่องราวเหมือนเป็นคนนอกทำให้เราสามารถมองเห็นภาพในมุมกว้างมากขึ้น
อืม อ่าซึ่งก็ทรงเดียวกับที่พระคุณเจ้าบอกว่ากาแฟเนี่ยถ้าสมมติจะจะนำเสนอกาแฟเนี่ยต้องแปรรูปมานิดนึงนี่ก็คือรูปแบบหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะยกตัวอย่างหนังสือเรื่องหนึ่งละกันเป็นตอนนั้นเป็นนี่เป็นหนังสือ
อ่าฮะ
non-fiction เรื่องแม่มดในสเปนค่ะพิมพ์โดยคณะสอนคณะสอนจุฬานี่แหละแม่มดในสเปนซึ่งนั้นเป็นเกี่ยวกับการล่าแม่มด
อืม
การล่าแม่มดในสมัยศตวรรษที่ สิบสี่ สิบห้า ที่เกิดขึ้นแถวสเปนฝรั่งเศสอะไรเงี้ยค่ะพอเราอ่านจบแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าอยากจะถ่ายทอดเรื่องราวที่ได้แรงบันดาลใจมาจากการอ่านหนังสือเล่มนี้มาสู่เรื่องเล่ห์ลวงอัศวินที่เป็นเรื่องราวของแม่มดกับอัศวินสาวเหมือนกันทีนี้เราก็มาสะท้อนที่ว่าในเรื่องราวนี้มีแม่มดที่ถูกล่าเหมือนกันแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยเขาอาจเหตุผลที่เขาถูกล่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่คนใส่ร้ายเหมือนกับในอดีตที่ว่าแม่มดคนที่ถูกหาว่าเป็นแม่มดเราก็
ครับ อืม
อาจจะไม่รู้ว่าเขาเป็นจริง ๆ หรือเปล่า อาจจะเป็นแค่คนชายขอบ อาจจะเป็นคนที่เอ่อไม่เหมือนกับคนในสมัยนั้นอาจจะเป็นกลุ่มคนที่ศาสนาจักรสมัยนั้นมองว่าเป็นศัตรู
อืม ครับครับ โอเค
เลยโดนใส่ร้าย เพราะฉะนั้นเนี่ยเลยเอาจุดนั้นนะคะมาเป็น parallel มาเป็นเส้นขนานในเรื่องกับที่เราเขียน
โอเค
ให้เห็นว่าเอ่อความเป็นจริงแล้วว่าเรากลุ่มคนบางกลุ่มที่เขาไม่มีสิทธิ์มีเสียงพูดอะไร
อืม
เขาจะได้รับการชดเชยความเสียหายเหล่านั้นอย่างไร
ครับ
เหมือนกับที่พูดว่า how are the voiceless people can be heard อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืมคนที่ไม่อ่าให้ใจให้ได้ยินเขายังไง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ โอเค ทีนี้น้องออมเนี่ยเอ่อเนื้อหาของเอ่อนิยายแฟนตาซีของเราเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องความรักนะรักชายหญิงหญิงชายหญิงหญิงชายชายก็ว่ากันไปเนี่ยนะฮะเรามีแบบต้องเซ็นเซอร์ตัวเองไหมว่าเฮ้ยเฮ้ยไป limit แค่นี้พอไปเฮ้ยเด็กอ่านอยู่อะไรเงี้ยมีมีตรงนั้นไหมฮะหรือว่านักเขียนยุคนี้ก็ใส่เต็มที่เลยครับพี่เดี๋ยวนักเขียนเขาไปนักอ่านเขาไปเลือกกันเอง
แล้วก็เอ่อที่จริงเราคิดคิดว่ามันขึ้นอยู่กับเนื้อเรื่อง
อืม
ค่ะที่แต่ว่ามันก็จะมีบางเรื่องที่เอ่ออาจจะมีจำกัดอายุผู้อ่านบ้างอันนี้เพราะว่าเนื้อเรื่องของเราอาจจะไปพูดถึงเรื่องความรุนแรงเกี่ยวกับเรื่องการต่อสู้เรื่องการเรื่องการเข่นฆ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
แต่เราเอ่อแต่เรามองว่าความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครระหว่างเอ่อไม่ว่าจะเป็นเพศไหนเขาก็มันก็คือความรักเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เขาก็จะมีการแสดงออกความรักของแต่ละแต่ละเพศที่ออมคิดว่ามันไม่แตกต่างกันเลยอย่างในเรื่องที่เขียนไปอะค่ะเอ่อส่วนใหญ่แล้วออมจะเขียนให้เขา
โอเค
support ซึ่งกันและกัน
อืม
ไม่ว่าเขาคนนี้อาจจะมีปมอดีตบางอย่าง ส่วนอีกคนก็มาช่วยแก้ไขปมนั้น กลายเป็นจิ๊กซอว์ที่ต่อกันเป็นรูปภาพที่เต็มมากขึ้น
โอเคนะฮะอ่ะคำถามรอบสุดท้ายนะฮะก่อนที่กิจกรรมของเราจะจบลงนะฮะตอนนี้หัวใจกับใบโพธิ์ขออนุญาตเริ่มจากน้องออมย้อนกลับไปนะครับวาเลนไทน์นี้ถ้าจะมอบหนังสือเพื่อเป็นการบอกความรักเป็นแทนความรักให้กับใครสักคนเนี่ยน้องออมจะแนะนำหนังสือเล่มไหนเพราะอะไร
ค่ะ ก็อยากแนะนำนิยายตัวเองนะคะ <laughs> เป็นเรื่องนี้ค่ะ มีขายในศูนย์หนังสือจุฬาเหมือนกันค่ะ เรื่องอ่า Lost of a Kind พันสูตรนะคะ เรื่องนี้เป็นนิยายแฟนตาซี
ครับ
ก็เรื่องย่อก็คือเรื่องของทหารเรือคนหนึ่งพระเอกเนี่ยเขาเรือแตก เพราะว่าไปเจอเอ่อแผ่นดินไหวใต้น้ำเขาเรือแตกแล้วก็ลอยไปติดเกาะเกาะเกาะหนึ่งที่เป็นเกาะของชนเผ่าที่หายสาบสูญ
อืม ครับ อืม ครับ
ทีนี้มันเกิดเหตุการณ์หลายอย่างขึ้นบนเกาะนั้น ไม่ว่าจะเป็นผู้นำเผ่าถูกลอบสังหารเอ่อชาวบ้านหายตัวไป หรือแม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านที่ชนเผ่าเขาเคารพหายไป
อืม ครับ
ทีนี้พระเอกกับนางเอกที่เป็นเอ่อสาวชาวเผ่าอะค่ะเขาก็ช่วยกันไขปริศนานั้น
อืม
แล้วตัวละครสิ่งตัวละครสองตัวนี้ค่ะพระเอกนางเอกอะเขามีความสัมพันธ์ที่เป็น healthy relationship ก็คือต่างฝ่ายต่างเข้าใจซึ่งกันและกัน support ซึ่งกันและกัน แล้วก็ตัวพระเอกเขาก็เคารพความคิดของนางเอก
อืม
นางเอกก็เข้าใจว่าพระเอกเขามีสิ่งที่ต้องทำเขาช่วยกันเขาเข้าใจซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นในตอนท้ายทั้งคู่ก็เลยได้อยู่ด้วยกัน
อ่า โอเค
เหมือนกับว่าทั้งสองคนได้ support เติมเต็มจิตใจด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยคิดว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ healthy มากแล้วก็
ความรักต้องมีความเข้าใจ
ความเข้าใจ support ซึ่งกันและกันเคารพในความเห็นในความชอบของของคู่ของเรา
อืม ครับ
ก็เลยคิดว่าเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่เหมาะกับการจะมอบให้กับใครสักคนที่เรารัก
ครับ
ค่ะ
ซื้อวันนี้น้องออมอยู่รอเซ็นให้
ค่ะได้ค่ะ
ไม่ไม่รีบไปไหนนะ
ไม่ <laughs> ได้ไปไหนค่ะ
โอเคอย่าเพิ่งไปนะครับใครสนใจโอ้โหกรรมการผู้จัดการครับอันนี้เล่มนี้อยู่ตรงไหนฮะ
เล่มนี้จะอยู่ตรงโซนหนังสือแนะนำค่ะใช่
อ๋อโอเคโอ้โหหนังสือน้ำดำอ่ะโอ้ขายดีนี่ว่ะ
ใช่ค่ะ ก็คงขอขอให้ขายดีค่ะ
โอเคสาธุเก้าเก้า
ใช่ก็แล้วก็นอกเหนือในเรื่องนี้ค่ะนอกเหนือไปจากความสัมพันธ์ระหว่างผู้ชายกับผู้กับพระเอกนางเอกแล้วเราจะมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างซับซ้อนระหว่างตัวละครในเรื่องที่เป็นผู้ชายกับผู้ชายด้วยเราจะมาดูว่าในเรื่องนี้มันจะมีคือต่อให้เป็นเพศไหนถ้าเราการแสดงออกความความรัก
ได้ โอเค อืม
ผิดเพี้ยนไปมันก็จะทำให้ทุกอย่างแย่ลง
โอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพศไหนการแสดงออกทางความรักก็คือไม่ต่างกันก็คือเราควรที่จะเข้าใจแล้วก็เคารพซึ่งกันและกันค่ะ
โอเคสมมติวันนี้พกตังมาไม่พอซื้อยังไม่ได้ช่องทางในการที่จะสามารถซื้ออื่นๆนะครับรวมถึงว่าฝากผลงานที่กำลังจะมีในเร็วๆนี้ให้น้องๆสักนิดหนึ่งครับ
ก็สามารถติดตามผลงานได้นะคะที่เพจ Facebook ค่ะ Seiji Writing เขียนยากไหมนะ X E I J I แล้วก็ Writing ที่แปลว่าเขียนค่ะ
เจ จี Writing
ใช่ค่ะ
โอเคได้นะครับขอบคุณมากนะครับโอเคขออนุญาตนะฮะไปที่พี่สุดใจครับหนังสือเล่มไหนที่อยากจะฝากไว้สำหรับช่วงเทศกาลแห่งความรักช่วงนี้เชิญครับ
ค่ะ
เข้าใจว่าเล่มนี้น่าจะไม่มีวางขายแล้วนะคะ แต่ก็วันนี้ตั้งใจจะนำมามอบให้กับศูนย์หนังสือจุฬานะคะ แล้วก็ผู้เข้าร่วมตรงนี้ใครสนใจติดต่อน้องตูนนะคะ
ครับ
เอ่อเป็นเล่ม
อ๋อมาแจกเอามาแจก
อันนี้อันนี้ตั้งใจจะมอบด้วยค่ะ
โอ้
เพราะน่าจะน่าจะหาซื้อยากแล้ว
สุดยอด ครับครับครับ
เอ่อพี่เจเขียนเรียบเรียงตอนที่คุณลุงณรงค์สุทธิกุลพานุพานิชนะคะ ท่านอายุ เก้าสิบห้า ปี เป็นคนที่มีความรักความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์สูงมากนะคะ
ครับ
คุณลุงได้ก่อตั้งชมรมยะปะกิ่งนะคะ แล้วก็ศึกษาเรื่องยะปะกิ่งชวน